สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พบกับช่องนิลุยชาแนล
โอ้ตายแล้ว
บ่มีเวียกบ่มีงานก็เลยพาลูกสาวมาสัมภาษณ์พี่น้องอยากรู้ว่า ผู้ใดเป็นจังใดมื้อนี้พามาเปิดโตเป็นคู่รักแห่งใหม่แห่งวงการเป็นคู่รัก คู่ใหม่ของทีมงานแพรวพราวแสงทองพี่น้อง
โอ้
เป็นคู่รักจังใดติคือมีแต่ผู้หญิง3คนนั่งอยู่ติมื้อนี้เป็นผู้หญิงเหรอเด้อบ่ได้แต่งหน้าเป็นผู้ชาย
แม่ เออได้อยู่ได้อยู่
โนดอย่ามาไล่เด้อพอมึงน่ะไล่แม่
คือตาใส่ข่อยพี่ คือตาใส่ข่อย
ครับผม
อุ้ยได้ยานอยู่เด้อ
มื้อนี้ก็เลยพามาสัมภาษณ์น้องมื้อนี้น้องแก้ว
หน้าทึ่งออก
เป็นดารารับเชิญช่องนิลุยชาแนล อันนี้น้องสร้างน้อยโอ้น้องนุชซี
อืม <coughs> ว่าดีได้ไหม
พามาสัมภาษณ์ ก็จะบอกว่าสองคนนี่เขาเป็นแฟนกันเด้พี่น้องเป็นคู่รักกันหรือบ้านเฮาอาจจะเอิ้นว่าเลสเบี้ยนแม่นบ่เพราะว่าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงสิว่าเป็นทอมก็บ่แม่นเพราะว่าอยากพากันแต่งสวยอยู่แม่นบ่
เออ แต่งสวยแบบผู้หญิงทุกอย่าง
งง
เอาสิว่าอย่างแม่
สิมางงหยังล่ะแม่
การคอยเว้าก่อนการพบกันมื้อแรกเนาะ เห็นกันมื้อแรก ไปเต้นอยู่ตะวันแดงยโส บ้านนุชซี่เพิ่นก็ไปทำงานแก้วก็ไปเที่ยวบ้านพ่อนี่เพิ่นก็มาถ่ายอันรูปถ่ายหยังคือ FC มาถ่ายรูปธรรมดานี่ล่ะพี่น้องแก้วเพิ่นก็เลยว่า อันเพิ่นแซวนุชจังซี่นะเพิ่นบ่กล้าเว้าเพิ่นก็เลย
แม่แม่แม่บ่ให้บอกก่อนเอาอันเอาเราไปข่อยกินได้สองแก้วอยู่กันนั่น
มาหาคอย
พันแก้วพร้อมเด้
ได้กันนะพันแก้วพันแก้วพันแก้วให้ข่อย
บ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เป็นคือกันประมาณจังซั่นนู่นนี่นั่นจังซี่นะอันก็เลย
เปยๆเว้าเปยๆ
ข่อยก็เลยเป็นแม่สื่อขอให้เขา add ไลน์ add หยังก็เอาขึ้นรถมานำเด้ขี่มาส่งข้างหน้า ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นอ้าวมาถามน้องสองคนกันว่า มีความรู้สึกจังใด เห็นกันเทื่อแรกน่ะมีความรู้สึกจังใดคือคิดมัก
แก้วหรือหนูตอบก่อน
เอาให้ตอบก่อนก็ได้
ค่อยค่อยให้ค่อยก่อนเนาะ <coughs> กะ <laughs> นางก็น่ารักเห็นนางเอา เรามาให้อยู่หน้าฮ้านเพิ่นก็พันแก้วมาอิหยังจั่งซี้เออก็น่ารักอยู่ข้อยเบิ่งเทื่อแรกข้อยคิดว่าแท้ๆนางต้องเป็นเลสคือข้อยเพราะว่าเป็นหยังติข้อยเบิ่งจากการแต่งตัวนางมันมีความเขี้ยมคือผู้หญิงเลยแม่ <laughs> อีหลีนางบ่ได้เขี้ยมขนาดนั้นนางเป็นบ้าๆบอๆคือข้อยล่ะอีหลี กะปิ๊งอยู่ก็เจ้าของก็โสดไงเออ
ปิ้งตลอดนะแม่ที่นั่นปิ้งต่ลอด
แม ปิ้งอยู่ก็มักคนเฮาต้องเห็นแล้วสะดุดตานู่นนี่นั่นก็มาก่อน ก็พอดีนางมาหลังฮ้านเด้ เลิกงานแล้วแม่นบ่ นางเว้าก่อนมื้อนั้นนางว่า อิหยังวะ
นุชมีแฟนแล้ว
เออมื้อนั้น
เออ
นุชไม่สนใจเขาหรอกเขาก็เป็นนะเพิ่นว่าฉันแทงจำได้ฉันจะไม่ได้กินเหล้าเนาะ
แกบอกฉันบ่แกจื่อบ่ได้
ฉันเป็นแม่สื่อคัก
แม่นเธอ
แกจื่อ
ๆฉัน
เว้า
บ่ได้
เป็นแม่สื่อคักๆ
มื้อน่ะ ก็เลยถามเอ้าเธออั่นคือรู้
เอาเพราะเห็นนุชที่แรกก็มีความรู้สึกในมัน
แกนั่นเห็นนุชแต่โดนแล้วเพราะว่าติดตามพี่แพรวไงเออก็เลยรู้จัก
แม่น
บัดนี้ก็เลยแบบติดตามพี่แพรวก็เลยแบบ คือตอนนั้นเจ้าของก็แบบ hurt อยู่จั่งซี้น่ะแหมก็แบบ
อืมฮะ
คือจั่งแบบประมาณว่าถูกถิ้มมาใหม่ใหม่แล้วประมาณว่า อยากพ้อสักคนที่แบบเข้าใจเราอิหยังจั่งซี้นะก็เลยแบบ เออรู้ว่านุชเป็นก็เลยแบบ บ่คิดว่านุชจะคุยนำเดะทีแรกเพราะว่าคิดว่านุชน่ะก็มีคนคุยหลายอยู่จั่งซี้น่ะแหมก็เลยแบบ ลองคุยเบิ่งจั่งซี้นะ พอคุยกันไปคุยกันมามันก็เออเราก็รู้สึกโอเคว่าเออเขาก็ คือจั่งแบบเข้าใจเราจั่งซี้แหมเพราะว่าบางเทื่อน่ะแก้วเคยคุยมาจั่งซี้บางคนก็คบผู้ชายมาตลอดแล้วมาพ้อเราจั่งซี้คุยได้คราวหนึ่งก็แบบว่าคือจั่งสิเข้าใจแต่ก็บ่จั่งซี้น่ะแหมแต่เขาก็
กลับไปหาผู้ชายอีกคือเก่าแม่นบ่
แม่นเขาก็ไปหาผู้ชายคือเก่าจั่งซี้นะก็เลยแบบอยากคบที่คนที่เป็นคือจั่งเราที่มีความรู้สึกคือเราจั่งซี้น่ะแหมแม่เออประมาณนี้ล่ะก็เลยลองคุยเบิ่งก็บ่ที่แรกคุยทีแรกบ่ได้คิดว่าสิจริงจังเลยเดะเพราะว่าเราก็บอกเจ้าของอยู่ว่าเขาสิมาจริงจังกับเราบ่อิหยังเขาก็พ้อคนแบบหลายอิหยังจั่งซี้น่ะแหมเขาก็คือจะแบบตอนนั้นเชื่อเลยว่านุชบ่ได้มีแค่แก้วคนเดียวตอนที่คุยกันแรกๆเออ แต่ว่าแก้วน่ะก็คุยแต่กับนุชก็คุยกันตลอด ก็เลยแบบเออก็เลยแบบมันก็อาจจะแม่นแล้วล่ะอิหยังก็บอกให้เจ้าของจั่งซี้น่ะแหม ก็เลย ได้คุยกันล่ะพี่น้อง
นางบ่ดี
คือ
นางบ่เก่งข่อย
<laughs>
เขิน
แม่
อ่าอ้าวเขาจะอันเออเดี๋ยวได้ยินข่าวว่าแก้วน่ะเคยมีแฟนแล้วแต่ว่าแฟนตาย
แม่น
แม่นบ่แฟนเป็นผู้หญิงนี่แม่นบ่
แม่น
ก่อนจะมาคบกับนุชนี่พี่น้องเป็นเรื่องราวจั่งใด คบกันจักปีเอาเปรียบเปรยย่อๆก็ได้
ประมาณ คบกันประมาณ4 ปีเกือบ5 ปี แล้วทีนี้ก็ได้แยกตอนระยะคบกันน่ะคืออยู่นำกันตลอด แล้วบัดนี้พอแยกกันแก้วไปเรียนมหาลัยเนาะ ไปเรียนแล้วบัดนี้คือจั่งมันความห่างแหมคือเราบ่เคยห่างกันแล้วพอมันห่างกันจั่งซี้นะ ห่างกันแล้วบัดคือจั่งแบบ เราก็ไว้ใจเขา เขาก็เขาบ่คิดว่าเขาจะเฮ็ดเราเขาก็ไปคุยกับแบบกับผู้อื่นแล้วเราก็พอเราจับได้เขาก็บอกว่า ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังดอกโน่นนี่นั่นอิหยังจั่งซี้ล่ะประมาณนี้ล่ะก็เลิกกันไปเดะเลิกกันไปประมาณปีกว่า เลิกกันไปประมาณปีกว่าแล้วก็ กลับมาคบกันอีกได้ประมาณ3-4 เดือน เขาก็ เขาก็กลับไปคุยคือเก่าจั่งซี้แหมเราก็เลยแบบเออก็คือบ่คุยกันแล้ว พอบ่คุยกันแล้วก็เลิกกันได้ประมาณ จักเดือนปะ ประมาณ3-4 เดือนนี่ล่ะ เขาเจ้าก็ได้ยินข่าวเขาว่าเพิ่นป่วย บ้านเขาเจ้าป่วยเข้าโรงบาล ประมาณนี้ล่ะก็บัดนี้ก็เลยบ่คิดว่าเพิ่นสิไปเลยจั่งซี้น่ะแหม ค่ะก็เลยแบบ ก็คนที่จริงจังก็คนนั้น แล้วก็ถ้าผ่านผ่านมาก็ว่าถามว่ามีคนเข้ามาคุยบ่ก็มี ก่อนสิมาพ้อนุชน่ะก็มีเข้ามาเรื่อยเรื่อย
แต่ว่าบ่ทันได้พ้อคนที่ถูกใจแม่นบ่
แต่ว่า แม่น แม่น คือคบแต่คนไกลไกล ไกลเจ้าของจั่งซี้แหม แล้วแบบเราน่ะแบบเป็นคนบ่จู้จี้จุกจิกจั่งซี้ แล้วเขาก็คิดว่าเราน่ะบ่สนใจเขานู่นนี่นั่น เพราะว่าเราจะปล่อยอิสระให้เขา เออ คือเราเป็นแฟนกันเราบ่แม่นเจ้าของชีวิตเขาจั่งซี้แหมแม่ เราก็ต้องเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปจั่งซี้นะ
ต่างคนต่างมีประวัติโชกโชนที่แบบว่า <coughs> เคยเสียใจมาแล้วพี่น้องเพราะว่าชีวิตแบบนี้ก็ส่ำชีวิตของกะเทยเข้าใจเดะเข้าใจความรู้สึกของลูกๆว่าชีวิตแบบนี้เราบ่ได้แบบว่า
แม่น
จะมีความสมหวัง100%น่ะนะคือผู้หญิงผู้ชายนี่ยังมีเปอร์เซ็นต์ว่าความสมหวังนี่อย่างน้อยละ90%แม่นบ่แต่ว่ารุ่นคือเรานี่คือแค่30%ที่จะมีความสมหวังแม่นบ่
แต่กี้ บู๊ แต่กี้บ่ถึงดอก
เออแต่กี้มันบ่หลายเนาะ
โลกมันเปิดกว้างเนาะ
แม่น
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็สิประมาณ30% 20%ก็ถือว่าน้อยกว่าผู้หญิงกับผู้ชายโดยทั่วไปนะพี่น้องแต่ว่าก็พอพ้อคนถูกใจพ้อคนที่ใช่แล้วมันก็สิใช่เองอ้าวถามว่าสองคนนี่ผู้ใดเป็นผัวผู้ใดเป็นเมียบัด
อ๋อ
คือสิหัว
แม่แม่ถามไปเบิ่งในคลิปข่อยเด้อ
หาบ่ได้
เอาได
ก็ต้องเปิดว่าผู้ใดเป็นผัวเป็นเมีย
้ บ่เว้าบ่ได้บ่ได้
เอา
อิหยังแม่
<laughs>
นุชสี่เป็นผัวคักๆข้อยว่าเ
เออเดี๋ยวเบิ่งเอา
บ่
พราะว่า
เออ
จ้า แต่ความถามว่าความแมนความหยังนั้นนุชสิแมนกว่าแก้วอีก แก้วน่าสิมีความเป็นผู้หญิงหลายกว่าอยู่นิดหนึ่งจั่งซี้นะ
อันนางนี่นางสิเป็นคนนุชซี่นี่สิเป็นคนรักหลายแล้วก็สิเป็นคน
คิดหลาย
คิดหลาย
ยืนหนึ่งโลด
ยุ้ยก็เลยแนะนำว่าการที่เรา ฮักหลายนั่นบ่ผิดแต่ว่าอย่าจู้จี้จุกจิกแล้วก็อย่าเป็นคนคิดหลายเพราะว่าการที่เราคิดหลายนี่คิดหลายมันเป็นเรื่องที่บ่ดีเด้พี่น้องกับชีวิตคู่นี่แฮ่งบ่ดีเลยอย่าคิดหลายเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยตัวตามสบายเราต้องไว้ใจซึ่งกันและกันเราต้องเอาใจซื้อใจ คือเรื่องบางเรื่องยุ้ยยกตัวอย่างว่าการที่คิดหลายหนึ่งล่ะเราก็สิระแวงว่าเขาสิไปมีผู้ใหม่บ่เขาสิรักเราบ่เขาสิจริงจังกับเราส่ำใดบาดการใช้ชีวิตเราถ้าเรามีเรื่องพวกนี้ในใจเราก็สิใช้ชีวิตบ่มีความสุข คืออยู่แนะนำว่าเรื่องบางเรื่องที่เรารู้จักอยู่เราก็อาจจะแกล้งเป็นบ่รู้จักก็ได้อย่าเฮ็ดเป็นคนที่แบบว่าเก่งเกินไปคือเราก็ย่อลงมาคือสมมุติว่าถ้าเราสมมุติว่าเราไปพ้อผู้หนึ่งคุยกับผู้หนึ่งเรารู้ล่ะในใจบ่แม่นว่าเราจะไปเปรี้ยงป้างด่าเขาแม่นบ่
ต้องถามเขาก่อน
อันนี้ก็แนะนำว่าเขาคุยกันเพราะหยังเหตุผลคือหยังซี้นะเพราะว่าคือหนึ่งล่ะคือเราน่ะเป็นผู้หญิงที่รักผู้หญิงคือยุ้ยนี่เป็นกะเทยที่รักผู้ชายคือชีวิตเราน่ะมันความรักมันบ่ได้เต็มร้อยอยู่แล้วคือเราก็ต้อง
อืม
ต้องอ่อนแล้วก็ต้องยอมกันเบิ่งกันใช้ชีวิตคักๆแม่นเข้าหากันคนละครึ่งถ้าบ่ได้ก็ถอยกันคนละครึ่งจั่งซี้นะพี่น้องคือชีวิตมันจั่งจะไปรอดเพราะว่าก็ต่างคนต่างก็ทำงานทำหยังเนาะก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้นำจั่งซี้นะ
เข้าหากันคนละครึ่ง
นี่ล่ะพี่น้องคู่เลสเบี้ยนคู่ใหม่ของทีมงานแพรวพราวนะคะ อาจจะผันแปรมาเป็นน้องแก้วนักร้องสาว
ว้าย
<laughs> แม่
ให้เต้นได้อยู่แต่ให้ร้องอย่าร้องเถาะ
เอาบ่
<laughs> อย่าให้ร้องเถอะพี่น้อง
ก็ซ้ำเจ้าล่ะแม่
นี่เด้นี่อาจารย์นี่อาจารย์อาจารย์ <laughs> แม่ยุ้ย
เธอ
และสายลมหอยยังค่อยอาย
แม่ยุ้ย
เธอบอกอาจารย์ก่อน
นั่นล่ะเบิ่
ดูสิ
งอาจารย์ก่อนก่อนสิเบิ่งลูกน้องจั่งซี้นะบ่ต้องคิดหลายถ้า
เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กะผู้ใด อยากติดตามความน่ารักน่ารักของน้องๆก็ไปติดตามได้ทาง
ต้องจกตาก่อน เอา YouTube เนาะ YouTube ช่องนูซี่ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อนูซี่ชาแนลแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ นูซี่นุชมาศไปหานำแม่ยุ้ยก็ได้สิเห็นนุชอยู่ดอก
อันนี้นู่นครั้งน้องแก้วเด้
น้องแก้ว สุภารัตน์แก้วค่ะ
คันแดนนุชมาเนี่ยเห็นแก้ว
เห็นโลด อยู่หน้าฟีด
ไปติดตาม ถ้าอยากเพราะว่าช่วงนี้ก็น้องแก้วก็มาอยู่นี่แม่นบ่เพราะว่าก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาอยู่นี่เด้
แม่นจ้ะ แม่น
คือน้องก็มาเล่นนำแม่นบ่บ้านนุชซี่ก็อยู่นี่ฝึกงานแล้วมาเล่น
ฝึกงานแล้วก็เลยได้มาเรียน
เรียนจบแล้ว
นำบ้าน พอถึงช่วงที่เขาประกาศว่า <laughs> ห้ามไปไสมาไสจั่งซี้นะก็เลยว่าให้น้องอยู่นี่ไปละอยู่เป็นหมู่กันม่อๆแม่ๆจั่งซี้นะพี่น้องก็
ห้าม
YouTube ตากัน
อาจจะได้ลงคลิปนำกันในช่องนุชซี
แชนแนล
่
นุซี่
Channel
นูซี่ชาแนลแม่
Channel หรือ Channel
ชาแนลชาแนล
ชาแนล
Channel แม่นบ่
มันมาแชแนลหยังล่ะ
นั่นล่ะค่ะไปติดตามความน่ารักของสองคนนี้ได้ค่ะเขาอาจจะเป็นคลิปเฮ็ดอาหารหรือคลิปอิหยังนอกๆแนกๆว่ากันไปบางที่อาจจะ
จกตากัน
ให้แก้วแต่งนุชเป็นผู้ชายจังซี้นะ
โอ้ ย
แล้ว ก็แบบว่า
เออ
นุชจับแก้วแต่งเป็นแดนเซอร์ใส่ชุดแดนเซอร์จังซี้นะพี่น้องเป็นความน่ารักของสอง
บ่
โอ
คนเด้เขาไปติดตามกันได้เด้อจ้า
้
ฝากขอบคุณฝาก
โอ้เบิ่งทางนั้นก่อนแน่
ช่องฝากหยัง FC
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามนุชกับแก้วก็ขอบคุณหลายๆบอกไปกินเถอะต่อเนี่ย
ก็ขอบคุณเด้อค่ะที่แบบฮักที่เราเป็นเราจั่งซี้ล่ะ แบบว่า อย่าไปมองว่าเพศนั้นเพศนี้เถาะพี่น้องความรักน่ะมันขึ้นอยู่ที่ใจบ่แม่นเพศเดะซุมื้อนี้อีหลี เห็นมาหลายก็ผู้หญิงผู้ชายนี่เห็นมาหลายเดะคบกันรักกันอยู่มาหลายปีแต่ว่าสักมื้อหนึ่ง มันก็เลิกกันคือเก่าจั่งซี้น่ะแหมความรักมันบ่แน่นอนอยู่แล้ว
แม่นมันบ่มีทุกมื้อนี้มันบ่มีหยังที่มั่นคงดอก
แม่น ก็เลยแบบ เออ อยากให้คนแบบมองว่าความรักนี่ ถึงเราจะรักเพศไหน รักใครอะไรประมาณนี้ ก็แบบว่าให้มองในแง่ดีอย่างงี้นั่นแหม อย่าไปมองในแง่ลบอะไรประมาณนี้น่ะค่ะ คือความรักมันต้องสวยงาม บ่แม่นว่าสิไปคิดนู่นคิดนี่ อุ๊ย สิเลิกกันมื้อใดวะ สิผิดกันบ่วะ อิหยังประมาณนี้น่ะค่ะ อยากให้ทุก
ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วก็ดำเนินชีวิต
แม่น
คือเราชีวิตเราคนเรามันบ่ได้เป็นชีวิตยาวพี่น้อง ชีวิตคนเรามันบ่รู้ รู้มื้อเกิดแต่บ่รู้มื้อตาย บ่รู้ว่ามื้ออื่นเราจะตื่นขึ้นมาจะมีชีวิตหรือบ่เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราเฮ็ดแล้วเรามีความสุข
แม่น
พี่น้องจงรีบเฮ็ด ถ้าสิ่งใดที่เราเฮ็ดแล้วเราบ่มีความสุขเราก็ถอยออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดสิ่งที่มีความสุขเท่านั้น จะได้สบายใจแม่น
แล้วก็ต้องรักเจ้าของพร้อมเดะบ่แม่นรักแต่เขา
แล้วก็รักเจ้าของ
อีหลี
ก็
เก่ง
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อค่ะที่แบบ
ขอบคุณนะคะ
ติดตามที่คอยแบบ
อยากดูอยากเห็น
คอมเมนต์แม่น อยากเห็นเราเฮ็ดนู่นนี่นั่นจั่งซี้แหม
ไม่ได้เห็น
ก็ที่คอมเมนต์มาใต้คลิปแม่ยุ้ยก็ได้ หรือประมาณว่าไปคอมเมนต์
เดี๋ยวคลิปนี้จะให้น้องพากันไปตอบเอง คอมเมน
หน้าเฟซ
ต์มาเลยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆพากันไปตอบเอง
หน้าเฟซหน้าหยังก็ได้จั่งซี้ค่ะเพราะว่า มันสิเป็นแนวทางให้แก้วกับนุชนี่แบบมีกำลังใจถ่ายคลิปจั่งซี้
กระตือรือ
เราก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังจั่งซี้น่ะแหม
แม่น <coughs> แต่อ่านแล้วดีใจเนาะเธอเนาะ
แม่น การพี่น้องมาคอมเมนต์นี่มันเป็นกำลังใจสิ่งหนึ่งเดะ ในการที่เราจะเฮ็ดคลิปวิดีโอลงให้เบิ่ง
นี่ก็จะอาจจะเป็นคลิปเปิดก็ได้พี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้น้องสองคนพากันเฮ็ดคลิปอิหยังคอมเมนต์มาได้เด้อแล้วก็สิน้องพากันไปไล่อ่านไล่ตอบเอาเองเลย
ได้แม่ได้
โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจะ
ค่ะ
นำเสนอเรื่องเล่าวดีๆของทีมงานแพรวพราวเฮาให้เบิ่งกันใหม่ค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หอมแกหอมล่าแน่
อ้าว
หอมล่าแน่ให้นูดหอม โอ้ยอยากมีแฟนอีกเด้
เอาอย่า เอาบ่ได้
เอาว่ะ
เอา
บ่ได้เด้อแม่บ่ได้
เดี๋ยวใจเย็นแม่ใจเย็น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เห็นเขาหอมกันเนาะ
แม่มีผัวแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ